คุณผู้ชมคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ดร.Veerathai Santiprabhob กำลังจะหมดวาระลงในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะและตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่ง 5 ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงที่ประเทศไทยเผชิญหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งเรื่องของการเมืองและเศรษฐกิจโดยเฉพาะในขณะนี้ที่กำลังเผชิญผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ดิฉันได้คุยกับท่านผู้ว่าธปท.นะคะและขอให้ประเมินการทำงานในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาพร้อมกับอนาคตของเศรษฐกิจไทยว่าควรจะต้องปรับตัวอย่างไรค่ะ ท่านผู้ว่าเข้ามารับตำแหน่งในช่วงเวลาของหัวเลี้ยวหัวต่อหลายๆจังหวะนะคะตั้งแต่ยุคของรัฐบาลคสช.เรื่องของปัญหาความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐซึ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาถึงเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเองช่วงนี้กำลังเจอโควิด -19 โรคระบาดที่หนักที่สุดในระดับโลกด้วยนะคะถ้ามองย้อนกลับไปในช่วง 5 ปีจนมาถึงวันนี้ เรื่องไหนยากที่สุด
คงไม่มี เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงเวลา ก็จะมีปัญหามีบริบท ของแต่ละช่วงเวลาที่ต่างกันนะครับ ถ้ามองงานของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีงานอยู่เป็น2กลุ่มใหญ่ๆอันแรกก็คือเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจและการเงินนะครับ อันนี้ยอมรับว่าบริบทที่เราจะต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจการเงินเนี่ย มันยากขึ้นเยอะท้าทายขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศเศรษฐกิจแบบเปิด แล้วก็เป็นประเทศขนาดเล็กนะครับในขณะที่สภาพคล่องในระบบการเงินโลกเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีสภาพคล่องส่วนเกินอยู่เยอะมากนะครับเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมันก็ส่งผลทำให้เงินเหมือนน้ำนะครับก็จะไหลเข้าไหลออกจากประเทศเราได้อย่างค่อนข้างที่ จะรุนแรงแล้วก็มีความผันผวนสูงนะครับ ใน ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะสื่อสารกับชาวแบงก์ชาติอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยู่ในโลกที่เรียกว่ามีความผันผวนสูงมากนะครับ มีความไม่แน่นอนสูงมากนะครับ มีความซับซ้อนที่สูงมากแล้วก็มีความคลุมเครือเยอะมากหลายอย่างที่เราเชื่อว่าถ้าเกิดแบบนี้แล้วจะเป็นแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคุ้นชินไม่ได้เป็นแบบที่เราเรียนมานะครับแล้วภาษาอังกฤษก็เรียกเป็นโลกที่เรียกเป็น VUCA นะครับ VUCA Volatile Uncertain Complex แล้วก็ Ambiguous นะครับ เราเริ่มเห็นไอ้บรรยากาศหรือบริบทที่เป็น VUCA เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้การทำงานด้านรักษาเสถียรภาพทั้งเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็เสถียรภาพของระบบการเงินเนี่ยมันต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากขึ้น ก็มี คำขวัญที่เราใช้กันในธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเราต้องจับขวัญให้ไว ดับไฟให้ทัน และก็ป้องกันอย่าให้ลามนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันเกิดเชื้อไฟขึ้นนะครับ แล้วมันสามารถที่จะลามทุ่งไปได้เนี่ยโดยที่เราไม่สามารถที่จะทำมาตรการต่างๆได้อย่างเร็วอย่างเท่าทันนะครับที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา มันก็อาจจะทำให้จุดเปราะบางบางจุดในระบบเศรษฐกิจระบบการเงินเนี่ยกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นกลายไปเป็นวิกฤตได้ อันนี้ก็เป็นความท้าทายหรือความยากในงานเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะตลอด 5 ปีที่ผ่านมาที่คุณณัฐาพูดก็จะ มีปัจจัยทั้งภายนอกภายในหลายด้านที่จะทำให้เกิดความผันผวนและก็ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น
ขณะนี้ท่านผู้ว่าประเมินสถานการณ์โควิด -19 และผลกระทบต่อไทยอย่างไรคะ ในเบื้องต้นเนี่ยประเมินกันว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะติดลบ 12.2% ซึ่งก็ถือว่าจะติดลบสูงที่สุด ในระดับอาเซียน แสดงให้เห็นถึงความ อ่อนแอของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยอย่างไรคะเมื่อต้องเผชิญวิกฤตแบบนี้
ที่คุณณัฐาพูดถึงว่าเศรษฐกิจติดลบร้อยละ 12.2 เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีของไตรมาสที่2นะครับ ถ้าดูประมาณการของทั้งปีเนี่ยครับของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นประมาณการล่าสุดก็จะอยู่ติดลบประมาณร้อยละ 8.1 ของทั้งปีนะครับเรามีการทบทวนประมาณการทุกไตรมาสเมื่อมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งในวันที่ 23 กันยายนเราก็จะมีการปรับประมาณการใหม่แต่ขณะนี้ประมาณการของเราทั้งปีอยู่ที่ติดลบร้อยละ 8.1 นะครับ สาเหตุที่เรามีการติดลบเยอะเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็น เรื่องการอ่อนแอของระบบเศรษฐกิจไทยแต่ผมคิดว่ามันเป็นลักษณะเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยนะครับ ที่เรามีการพึ่งพิง ในเรื่องของภาคต่างประเทศสูงโดยเฉพาะการส่งออกและการท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นโครงสร้างที่เราได้ประโยชน์ต่อเนื่องมา ในช่วงอาจจะเรียกว่าในช่วงชัดเจนมากที่สุดในช่วง 5 ปีหลังในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เข้ามา ทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นมากสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับคนไทยนะครับ แต่วิกฤตรอบนี้เป็นวิกฤตที่กระทบมากกับเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศนะครับก็เลยทำให้เราได้ถูกกระทบแรงกว่าอีกหลากหลายประเทศนะครับ แต่วิกฤตรอบนี้มันก็ทำให้เห็นว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของเราเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่นะครับเราก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยมากขึ้น เพราะว่ามองไปในอนาคตเนี่ยโลกมันจะมีความท้าทาย วูค่าลักษณะวูก้าที่ได้เรียนตอนต้นนะครับ ภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดโรคระบาดแบบนี้เกิดขึ้นได้อีก
หมายความว่าก็ควรจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้พึ่งพาการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศน้อยลง พึ่งพาการส่งออกน้อยลงอย่างนั้นไหมคะ แล้วต้นทุนที่ยังมีอยู่สำหรับเศรษฐกิจไทยที่จะปฏิรูปได้เนี่ยคืออะไรคะ
คืออาจจะไม่ได้บอกว่า ให้น้อยลงนะครับแต่แปลว่าเราต้องมีโครงสร้างที่เหมือน มีความสมดุลมากขึ้นมีเสาหลักหลายๆเสามากขึ้นในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่า โลกใหม่หลังโควิดเนี่ยอาจจะต่างไปจากเดิมนะครับ อันแรกเลยเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี 2541 นะครับ ไม่มีครั้งใดเลยในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย ที่มีคน กลับต่างจังหวัดเป็นล้านคนเหมือนที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมามีแต่คนย้ายจากภูมิลำเนาต่างจังหวัดจากชนบทเข้าสู่เมือง แล้วก็สร้างปัญหาหลากหลายมากให้กับระบบเศรษฐกิจและระบบสังคมไทยนะครับ ตั้งแต่ปัญหาชุมชนแออัดในเมืองนะครับปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะ ปัญหา เรื่องในชนบทก็มีประเด็นเรื่องครอบครัวโหว่กลางนะครับมีแต่ผู้สูงอายุกับมีแต่เด็กคนวัยทำงานไม่มีในสังคมต่างจังหวัดในสังคมชนบท ผลิตภาพทางการเกษตรของเราซึ่งเกษตรเนี่ยยังเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของคน ผลิตภาพของเราผลผลิตต่อไร่ของเราเนี่ยแทบจะ ทุกพืชเกษตรเลยนะครับต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านมีพัฒนาการไปไกลกว่าเรามากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีแต่แรงงานในภาคเกษตรที่เป็นแรงงานสูงอายุไม่เท่าทันกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่เท่าทันกับการพัฒนาผลิตภาพในเรื่องของภาคเกษตรนะครับ วันนี้ที่เรามีคนไทยเป็นล้านคนนะครับที่กลับบ้านกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัด และเขาเหล่านั้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงเขาก็อาจจะไม่สามารถกลับมาทำงานแบบเดิมได้ เพราะว่ารูปแบบของโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนนะครับ ทำยังไงที่จะทำให้เขาอยู่ในต่างจังหวัดในภูมิภาคและกลายเป็นกำลังสำคัญ ของระบบเศรษฐกิจระบบสังคมต่างจังหวัดให้ได้นะครับอันนี้จะเป็นโจทย์ที่สำคัญเขาจะสามารถที่จะต่อยอดได้ทำให้ระบบเศรษฐกิจต่างจังหวัดเข้มแข็งมากขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นมากนะครับคือถ้าเรามองวิกฤตรอบนี้เป็นโอกาสเราก็จะต้องมาทำในเรื่องของการพัฒนาทักษะนะครับการสร้างงานในต่างจังหวัดสร้างงานในชนบทการหาโอกาสที่จะต่อยอดนะครับ ในเรื่องของ ความเข้มแข็งในเรื่องของภาคเกษตรของเรานะครับและจริงๆมันมีเรื่องของวิสาหกิจ ชุมชนต่างๆที่สามารถที่จะพัฒนากันได้อีกเยอะมากโดยอาศัยในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ระบบโลจิสติกที่เรามีดีมากทั่วประเทศวันนี้สั่งของผ่าน ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์จากแม่ฮ่องสอนก็มาถึงกรุงเทพภายในวันเดียวตลาดไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในแม่ฮ่องสอนเท่านั้นแล้ว ครับการที่มีคนอยู่ในวัยทำงานคนที่เคยอยู่ในชุมชนเมืองคนที่เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีกลับต่างจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราควรจะใช้วิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยทำในเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับเพราะว่าแรงงานเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ความต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรมในอนาคตก็จะเปลี่ยน คนไปใช้หุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้น ราคาของหุ่นยนต์ต่างๆก็ถูกลงมากนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นภาคเศรษฐกิจที่ใช้แรงงานอยู่เยอะมากนะ คงจะใช้เวลาอีกนานทีเดียวนะครับคงอีกหลายปีกว่าที่เราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติปีละ40ล้านคนกลับมานะครับและรูปแบบของนักท่องเที่ยวที่เดินทางก็อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคำถามคือเราจะอาศัยในช่วงเวลานี้เนี่ยที่จะจัดการทรัพยากรส่วนเกินจากบางภาคเศรษฐกิจ ที่กำลังสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งใหญ่เนี่ยไปสู่ภาคเศรษฐกิจที่จะเป็นโอกาสใหม่ ของระบบเศรษฐกิจสังคมไทยได้อย่างไรอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำเรื่องการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจครับ
สัปดาห์หน้าดิฉันคุยต่อกับ Dr.Veerathai นะคะซึ่งมีแนวคิดเรื่องของการปรับเศรษฐกิจเพื่อดูแลคนรุ่นใหม่ที่ขณะนี้กำลังมีเสียงเป็นห่วงอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของอนาคตทางการศึกษาและปัญหาเหลื่อมล้ำค่ะ